สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับน้อง Healthy นั่นเอง วันนี้น้อง Healthy นะคะอยู่ที่ร้าน Bottom Up ทองหล่อค่ะ ซึ่งวันนี้ที่นี่เขามีกิจกรรมสนุกๆ ซึ่งจัดโดยทาง 103 Like FM ร่วมกับน้ำแกงพ่อปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อยโดยอัมพลฟูดนั่นเองค่ะ และวันนี้กิจกรรมของเรานะคะ ชื่อกิจกรรมเมนูสุดว้าวตอน Couple breakfast นั่นเอง ซึ่งเราจะมีนำทีมโดยดีเจบอสแล้วก็ดีเจน้องออนละอองฟองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันสิคะว่าวันนี้เขาจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรบ้าง และสุดท้ายค่ะนะคะ วันนี้เราก็มี guest พิเศษสาวสวยนั่นเอง คุณกิ่งเดอะสตาร์ค่ะ วันนี้เธอจะมาร้องเพลง หรือว่าจะมาทำอาหารอะไรให้ทุกคนชิม เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศในงานพร้อมกันเลยค่ะ
ที่เธอเห็นไม่มีน้ำตาอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เสียใจมันไม่ใช่เลย เธอเองคงไม่เคยรู้ ว่ ตัวจริงก็คนละคน และก็ไม่ได้เก่งเหมือนที่ใครเข้าใจ ผิดถูกที่ฉันทำลงไป สายตาใคร ไงว่าไงคะ ฉันไม่มองไม่เห็น ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพราะเธอที่รักก็พอ ตกลงรัก ฉัน ไม่อยากทอดสะพานแต่รอนานๆก็ไม่ไหวอะเจอกันมาตั้งนานละทำไมไม่มองตัวฉันบ้างอะตรงนี้ตรงนี้หยิบสี่หยิบสี่มองเห็นไหมคะอุตส่าห์ทิ้งให้เธอเก็บทำไมไม่เก็บสักทีละคะแล้วก็ไม่กล้าจริงๆอะไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มานานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ เราเป็นอะไรกันนะเธอคิดยังไงช่วยบอก อย่าปล่อยฉันเดา ถ้าหากว่าเธอมีใจยังไงช่วยบอกคำว่ารัก ก็ถ้าเธอใจตรงกันจะเป็นรักแค่บอกให้ฉันรู้ ส่วนฉันถ้าเธอไม่โทรมาก็ต้อง
เอาละค่ะสำหรับกิจกรรมสุดมันวันนี้ก็ได้จบลงไปอย่างสนุกสนานค่ะ กับเมนูสุดว้าวตอน Couple breakfast นั่นเองสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจอยากมาร่วมกิจกรรมกับเราได้ที่ 103 Like FM ค่ะ ติดตามชมกันได้แล้วก็ติดตามฟังกันได้ทุกวันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้น้องเฮลตี้ต้องลาไปก่อนค่ะ พร้อมกับบรรยากาศสุดมันแบบนี้ สวัสดีค่ะ
และเธอก็รู้ว่าเต็มใจช่วยบอกกับฉันมาไวๆคิดยังไงกับฉัน